สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมบ้านทำเลทอง บ้านกลางเมือง ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ทาวน์โฮม สาม ชั้น บรรยากาศดี เป็นส่วนตัว ไม่ชนกับบ้านใครเลยนะคะ ที่สำคัญพร้อมอยู่ทันที ไม่ต้องแต่งเพิ่มให้เหนื่อยค่ะ ราคาดีแบบนี้บอกเลยว่าควรดูจนจบค่ะ เข้ามาปุ๊บ จะเห็นเลยว่าห้องนั่งเล่นโล่ง โปร่งสบาย แสงธรรมชาติเข้าเต็มๆ นั่งดูซีรีส์ทำงาน หรือจะปรับเป็นโฮมออฟฟิศก็ยังได้ ตรงนี้พื้นชั้นล่างเป็นแกรนิโตทำความสะอาดง่ายมาก ห้องครัวก็มีการกั้นสัดส่วนเรียบร้อย พร้อม built-in เคาน์เตอร์ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันนะคะ ตรงนี้มีห้องเก็บของค่ะ จะเก็บของตามฤดูกาล เก็บอุปกรณ์ทำงาน หรือจะดัดแปลงเป็นโซนแต่งหน้าแต่งตัวก็ยังได้ ห้องนอนในชั้นนี้ขนาดกำลังดีเลยค่ะ เหมาะสำหรับห้องเด็ก ห้องทำงาน หรือห้องรับแขกที่มานอนค้างก็ได้ แล้วก็มีห้องน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไปค่ะ ขึ้นไปดูพื้นที่ส่วนตัวสุดๆ ของเจ้าของบ้านกัน ห้องนี้เหมาะมากสำหรับทำเป็นห้องทำงาน หรือห้องอ่านหนังสือ แสงเงียบสงบ ไม่โดนรบกวนเลยค่ะ
และนี่คือห้อง master ค่ะ ใหญ่เต็มชั้นเลย เตียง โต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้าวางได้สบาย อากาศดีมาก เพราะบ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้ รับลมยาวๆ เหมาะกับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวจริง ๆ มีห้องน้ำในตัวอีกด้วยนะคะ แล้วตรงนี้คือระเบียงที่วิวสวนค่ะ ถึงจะอยู่ลาดพร้าว แต่ได้ความเงียบสงบแบบนี้ทุกวัน ถือว่าหาไม่ง่ายนะคะ ใครมองหาบ้านที่อยู่เองแบบสบาย หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็เหมาะมาก ฟังก์ชันครบจริง ๆ ค่ะ บ้านหลังนี้รหัสทรัพย์ TH สองศูนย์สองห้าขีดศูนย์ศูนย์หก พร้อมยื่นสินเชื่อให้ฟรี รู้ผลไวไม่ต้องวิ่งเองให้เหนื่อย สนใจนัดชมบ้าน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด เก้า หก สี่ ห้า หรือ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สี่ เก้า สอง แปด สอง หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท กู๊ดโปรเอสเตท ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ
อยากนัดชมสถานที่ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกดูข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า Good p o Estate ยินดีให้บริการค่ะ